สวัสดีครับพี่น้อง อีป่ายซื่อเช่นเคยครับผม กำลังเบิ่งไอ้ติ๊กต็อกอยู่ เล่นติ๊กต็อกอยู่พี่น้อง อันนี้เขามาถึงห้อง
帮帮
น้ำยาเหรียญ บ้านเขาสิเฮ็ดแบบนี้ บ้านเฮาก็มีกันล่ะพี่น้องเนาะ จั่งซี้ ขูด มันว่ามันเจ็บพี่น้อง เอ้ย มันว่ามันปวดนะ อาลีบอกปวด ให้ผมเฮ็ดให้ตลอดครับ ขูดจนเนื้อช้ำนะพี่น้องเอ้ย ขูดจนเนื้อช้ำ อาลีโทรมา
对，没关系，过来。
เบิ่งมัน <laughs> เขามาฮอดห้องเลย มาเคาะป๊อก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  นึกว่าอีหยัง ปังหมั่งว่าซั่น ขูดไอ้นี่ให้แน่ว่าซั่นพี่น้อง เห็นว่าเริ่มแดงละ ขูดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ยินเสียงบ่พี่น้อง เป็นตาเจ็บเนาะ เดี๋ยวไปล้างมือด้วย เปื้อนน้ำมะกอก พี่น้อง แดงโลเลย <laughs> เลีย แดงโลเลยพี่น้อง อยู่ไต้หวันก็คือกันเด้พี่น้อง ผมเห็นอยู่ เห็นเขาเป็นจั่งซี้ล่ะ เห็นเขาเฮ็ดอยู่ บ้านเฮาก็มี เขาก็เฮ็ดคือกันล่ะเนาะ มันช่วยได้ ก็บ่รู้แผนโบราณแผนอิหยังเขาจั่งใดก็บ่ฮู้คือกัน ผมยาว กรรไกรมันเสีย ปกติก็ตัดให้นะครับ กรรไกรมันเสีย บ่ได้ซื้อมา
一样吗？台南没有。
一样有啊。有，台南有。一样。很多。 มีทั่วแล้วเนาะพี่น้องเฮ็ดจั่งซี้
没关系啊，崩坏没关系，哇哇。
ขูดแรงๆ ขูดแรงๆ ว่าซั่น บ่เป็นหยังเลย โอ้ ขูดแรงๆ ขูดแรงๆ ว่าซั่นพี่น้องเบิ่ง ข้อยขูดจนเจ็บมือนะ ล้ามือนะ เออ ไอ้คนโดนขูดหลังบ่เจ็บเด้ แต่ว่าไอ้คนขูดนี่แหละเจ็บ เจ็บมือพี่น้อง ปวดมือ พี่น้อง โอเคบ่
可以可以，没关系，不爱没关系。
ขูดแรงๆ ขูดแรงๆ ว่าซั่น โอ้ บ่เป็นหยังติ ไทยก็บ่เป็นหยัง
โอ้ แต่อินโดนีเซีย ครออัน
ครออัน อู้ พี่น้องเบิ่ง แดงละ โอเคครับพี่น้อง แซ่บเสยอะลิ
แซ่บเสย